<laughs> นอนได้แล้วหนู อะไรลูกเปื้อนฮะ ไอ้แย่หมาให้หมานอน
ไหนโคก
ให้หมานอนลูกไอ้เกียรไปอาบน้ำไปลูกไปน้องอาบแล้ว อะไรลูก แย่หมาเลยลูก อ้าวคุณหมอจะฉีดยาแล้วนะครับ
ไอ้กุล
อ้าวเร็วคุณหมอฉีดยาก่อน
ไอ้ กุล
ครับเร็วๆสิ
คุณลงได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณต้องฉีดยาจริงๆแล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเค
อ้าวหันน้องไม่หันหน้ามานี้เลย
ยื่นมือมาเลย
ฉีดยาครับโอ้ยเจ็บไหมลูกอิมเมจ
เอาพลาสเตอร์ปิดต้องฉีด2 ครั้ง
<laughs> ติดพลาสเตอร์ด้วยโอเคใช้ได้
ทานหมอเราจะเตรียมยาเอาไว้ให้ทานนะครับ
<laughs> ปลอดโควิด
เป็นยา อันนี้นะครับยานี่นะครับ ดื่มวันละ3 แก้ว
เจ็บไหมครับอิมเมจเจ็บไหมครับ ไปเลย1 2 3ไปยาวๆเอี้ยวตัวด้วย <laughs> ไปเรื่อยๆระวังรถ ส่งให้นักเกดูเลี้ยวกลับมากลับมา เอ็ดกลับมา กลับมาเร็วๆอ้าวน้องอิเมจวิ่งตามอิเมจจะไปเล่นด้วยเหรอลูก วางพี่คีเอ็ดชน เอ๊ แล้วหยุดทำไงคีเอ็ดก็กดหยุดใช่ไหม กดหยุดเฉยๆใช่ไหม